เอา
ถ่ายวิดีโอ
เหยียบตูดด้วยไม่เหยียบหลังด้วย
เออ อ้วนครับอ้วนอ้วนถ่ายภาพนิ่งให้หน่อยเขาถ่ายวิดีโอ
น้อยมันไม่ถ่ายไม่สวยพูดสามรอบแล้วเนี่ย อะไรวะ เออ แล้วมึงก็ลุกมา
เอ้ยหนูนอนด้วยดีกว่า
เออเหยียบหัว
เอาต่อไปใครจะนอนมาเลยนอนมา
พี่จอนลง
เอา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 เลยบังบังถ่ายรูป
วนมาวนมาใครอยากได้บุญอีกวนมา
เร็วเร็วเร็ว วนมาอีกวนอีกวนอีกใครอยากได้บุญอีกวน
นี่ไงรองเท้าอะเนี่ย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  เองมาใส่บ้า